เป็นครอบครัวที่ก็ถือว่ายากจนเลยค่ะตอนนั้นแล้วก็พอมาตัวเองพิการเสร็จไม่เหลืออะไรเลยอะค่ะคือยอมรับว่าเคยคิดฆ่าตัวตายด้วยอย่างเงี้ยค่ะค่ะชื่อสายสุนี จนะนักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบทีมชาติไทยค่ะอ่าอีกไม่กี่เดือนก็จะไปแข่งขันพาราลิมปิกก็คือโอลิมปิกของคนพิการที่ปารีสค่ะจุดเริ่มต้นในการเป็นนักกีฬาของคนพิการก็คือจากอุบัติเหตุค่ะเดิมเป็นคนปกติมาก่อนเดินได้แล้วก็ประสบอุบัติเหตุรถชนหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสมาศึกษาเกี่ยวกับคนพิการในศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการหยาดฝนที่จังหวัดเชียงใหม่อะค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็จะมีการแข่งขันเอเชียนเกมแล้วก็จะบรรจุคนพิการเข้าในเฟสปิกเกมก็เลยและจุดเริ่มต้นมาเล่นกีฬาตอนนั้นค่ะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะตั้งแต่เริ่มเล่นกีฬาของคนพิการมานะคะแล้วก็เล่นฟันดาบมาก็ ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะพูดถึงแรงผลักดันก็คือครอบครัวค่ะก็คือเดิมอ่ะเป็นครอบครัวที่ก็ถือว่ายากจนเลยค่ะตอนนั้นแล้วก็พอมาตัวเองพิการเสร็จไม่เหลืออะไรเลยอะค่ะครอบครัวก็พ่อแม่ก็เลิกกันแล้วก็เราก็เหมือนมาจากศูนย์เลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้มีแรงผลักดันให้ตัวเองว่าการที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติถ้าเราประสบความสำเร็จสิ่งที่จะได้รับมันอะไรบ้างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ผลักดันแล้วก็สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้ค่ะคือจะเชื่อตัวเองเสมอว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเรื่องจริงค่ะเพราะว่าตัวเองอะตั้งแต่รับตัวเองไม่ได้แล้วก็ครั้งหนึ่งก็คือยอมรับว่าเคยคิดฆ่าตัวตายด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่วันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเรานับหนึ่งได้อีกก็เลยทำให้เรามีความพยายามถึงแม้ว่าเส้นทางตรงนั้นจะยากลำบากแค่ไหนแล้วก็อุปสรรคไม่ว่าจะเรื่องอื่นๆต่างๆเงี้ยค่ะแต่ด้วยความพยายามของเราในที่สุดก็สำเร็จได้อย่างเงี้ยค่ะเส้นชัยก็คือเป้าหมายที่ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกว่าบอกกับตัวเองเสมอว่าเธอต้องทำได้ค่ะคือการที่เราบอกตัวเองว่าเธอต้องทำได้ก็เลยแบบผ่านฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างสุดท้ายเราก็ทำได้ที่สำคัญที่สุดเราดูแลตัวเองและครอบครัวได้ค่ะอ่าอะไรที่ต่อไปหลังจากเส้นชัยนั้นก็คือการใช้ชีวิตค่ะคือการใช้ชีวิตที่เราประสบความสำเร็จแล้วก็จะมีเงินรางวัลเราจะทำยังไงทำให้เงินรางวัลตรงนั้นน่ะทำให้อยู่เท่าเดิมแล้วก็เพิ่มขึ้นนะคะก็เลยคือการใช้ชีวิตให้ให้ให้เป็นแล้วก็ให้รู้คุณค่าของเงินที่เราได้รับด้วยอย่างเงี้ยค่ะ